One day vlog with me as a sales engineer วันนี้จะพามาดูกันนะคะว่าหนึ่งวันของ sales engineer ทำอะไรกันบ้าง เราทำงานที่บริษัท Enlighten Technology ซึ่งเป็นบริษัทที่จำหน่าย แล้วก็ให้บริการด้านซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับ Digital Transformation Industrial Automation แล้วก็ Industrial Internet of Things นะคะ พอถึงออฟฟิศเนี่ยเราก็จะเช็คเมลแล้วก็ตอบเมลลูกค้าเป็นอย่างแรก โดยปกติทุกวันจันทร์ก็จะมีประชุมอัปเดตแต่ละแผนกกันนะคะ แล้ววันนี้เราก็นัดลูกค้าเข้ามาที่บริษัท ก็จะมีต้อง present ซอฟต์แวร์ที่เราขายหา solution ให้กับลูกค้า แล้วตอนกลางวันเนี่ยเราก็แวะไปทานข้าวกับเพื่อนๆที่ทำงาน แล้วก็จะมีแวะเล่นอูโน่นิดนึงก่อนกลับไปทำงาน ช่วงบ่ายเราก็จะมานั่ง brief กับ Tech Support นะคะ แล้วก็โทรหาลูกค้า เรารู้สึกว่าตำแหน่ง Sales Engineer เนี่ยเป็นตำแหน่งที่สนุกแล้วก็ท้าทายมากๆ เพราะเราต้องคอยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอทั้งด้าน Sales Skill แล้วก็ Product Knowledge แล้วนี่ก็เป็นหน้าที่คร่าวๆของ Sales Engineer นะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าตำแหน่งอื่นๆ พี่ๆ Tech หรือ